揺れた歪んだ世界にだんだん僕は透き通って見えなくなって見つけないで僕のことを。
โอเควันนี้ก็ มาพบกับแขกรับเชิญอีก โอ้ย อีก สามท่านท่านแรก
แมว
หนูดีค่ะ
หมาค่ะ
โอ้ยแต่ละคนแม่งโอเค
ก็คนเดิมมานะสวัสดีนะเราเอง
ฉันขอถือ อุ้ยลูกชิ้นเห็นมาก
โอ้มันเกี่ยวอะไรกับลูกชิ้นฟ้า
อันนี้เราเล่นแบบสนุกสนุกนะ นี่ด้วยคนพวกนี้สิมาทำคันลายมืออะไรอยู่ของมันเนี่ย
มันจำเป็นด้วยเหรอ รู้สึกว่าคนที่สามที่พูดว่าด็อก
หมา
ที่พูดว่าหมาเขาจะ ไม่สนใจอะเขาทำเป็นไม่รู้ไม่เห็นเขากำลังจำศีล
โอ้ ยฟันตู้
โอ้ย เราไม่ได้บังคับเขามาเล่นนะคะ ไม่ต้อง
เขาอยากมาเขาก็มาเองอะนะ
เราว่าอยากเล่น แม่งเผ็ดวะ
มันเกมมันเผ็ดมากเลยดูเด็ดเผ็ดมันมากเลยนะ โอ้
นิวว่าไม่ถูกเอามั่งเลย
กำลังจะเอื้อมไปหยิบนะ ถ้าเอื้อมไปตอนนี้ก็
ไม่สงสารเขาเลยเนี่ยกำลังจะอย่างเงี้ย
เขาจะปิดแล้ว
เผ็ดที่จมู
แต่แม่งไม่ทันเข้าใจป่ะ
ก
โอ้ยปิดไม่ทัน
เอามานะ
ไม่ต้องดีปล่อย
ไม่เป็นไร
เดี๋ยวดีทำให้เสียงไม่ทั่วถึง
ไม่เป็นไร
รู้สึกว่ามัน
แป้งเลยไก่
เฮ้ยแต่เสียงเขาเป็นเสียงเด็กนะ
มันจะเหมือนไม่ได้ใช้
เหรอเราทำเสียงเด็กๆดิ
สวัสดีค่ะดิฉันชื่อเด็กหญิงณัฐธิดาโมสา
แป้งเล่นไป
นักเรียนชั้นป .5/1 เลข
เฮ้ยไม่ใช่
ที่ 19น่ารักอ่ะ
คนที่ชื่อณัฐธิดาโมสาอยู่ป.1/1 นะ
ไม่ใช่เขาอยู่
อยู่
ไอ้นิวเนี่ย
อายุ2 ขวบเอง
ยังเรียกไอ้นิวเลย
อ๋อ
จริงๆเขาขอถือขอร้องอุ้ยขอร้องอุ้ย
ร้องอุ้ยเหรอ ร้องเลยอุ้ยเนี่ย
โอ้
ใครเนี่ย
จำเกมได้ไหม
ไว้หมาป่า
น่ารัก
อย่าเปิดกล้องนานอายุ understand
แล้ว
No
yes
no
คนข้างหลังเกี่ยวอะไร
I don't know เดี๋ยวนี้คนไม่มาดูเราเยอะเลยอ่ะ
โอ้ยเผ็ด
เฮ้ยหมาป่า
แป้งรู้สึกเซ็กซี่อะ อุ้ยเซ็กซี่
พูดเผ็ดทีเป็ดมาเลย
เผ็ดกับเป็ดอุ้ยอุ้ย
เห็ดมันคง อุ้ยอุ้ยอุ้ยเห็น
พี่หมี
This is อ๋อ
แบ้
หมีมันเห็นแต่ ว่า
This is พอง
เห็น
This is พอง
อ๋อเห็ดหมี
เผ็ดตรงเนี้ย หมีเผ็ด
มันเห็นแต่ว่า
เห็นแต่ลูกกระตา
มันกลมกลืนเออโอ้โอ้
นิว นิว นิว
โอ้
เขาอยาก
โอ้ no no
no
คนข้างหลังเกี่ยวอะไรครับ
ฉันเกี่ยว
โซดานะ
นี่
เรา
เราจะมา
อย่าตะโกนกันมากได้ไหม
นี่ มาร์คซักเกอร์เบิร์ก
ยังไงกินน้ำก็ไม่ช่วยอะไรเพราะมันเผ็ดตรงจมูกอ่ะเนี่ยเหมือนทายาดมอ่ะ
นี่นี่ทำงี้
เฮ้ยแกก็กินน้ำตรงจมูกเลยใส่ไป
เฮ้ยเป็ด เป็ดเป็ดมันจะมา
อยู่ตรงนี้
เมื่อกี้เห็นเป็ดอ่ะจริง
เขาก็เห็นไม่มีใครไม่เห็นหรอก
ไอ้ว่าไม่เห็น
สายไฟโดนน้ำดี
อุ้ย อุ้ย
แล้วใครทำให้โดนน้ำล่ะ
เอาถือดีกว่ามั้ง
แป้ง
ไม่เอาเขาขอแป้งมานั่งนี่
อย่าแย่งไมค์เดี๋ยวมันหัก
ก็ดู
มันหัก
เดี๋ยวมัน
มันตรงหรือเปล่ามันตรง
ตรง
ถือไว้ถือไว้
วันนี้
กลัว
เพื่อการรับชมที่พูดถึงนะครับ
นี่เปลี่ยนคน อุ้ยมา
ดีเป็นไรครับ
โซดานา
ดีเกิดอาการช็อกขั้นโคม่า
อยู่ตรงไหน
เฮ้ยหายไปไหนหมดวะแป้งเลยดิ
อุ้ย
ไม่
แป้งเอาโทรศัพท์มา
เอา
แป้งมา เอามาดีเล่นดิ ของมา ไอ้
เรายุ่งกับ
ดีเสียเอง
หุย
โทรศัพท์เราไม่รู้เรื่องอะไร
เฮ้ยเราไม่น่าเล่นเลย
เราไม่รู้เรื่องอะไร
เซอร์ไพรส์ไม่ดี
เซอร์ไพรส์ดู
รู้สึกว่าปวดฉี่ตั้งแต่ตอนที่ล้างแก้วอะ
กลับไปฉี่
มีน่ารักมีน่ารัก
เฮ้ยไอมิวไม่มาอดเต้นเลย
ไม่เคยเป็นแบบนั้นเลย
เฮ้ยฝากวาง
เก็บลูกปิงปองอะ
อ๋อนี่ดิตูด
พี่ทำอะไรลงไป เขาจะอัดคลิปดีลง YouTube
โอ้ย
กาวะกาวะ
กะ
จะอัดอยู่เนี่ย แล้วจะเอามาพันแขนเขาทำไม
เฮ้ย สอนภาษาอังกฤษไงโอเคว่าเราเป็นตัวตลก
โอเค
โอเคเดี๋ยวอัดลงนะคะเวลาว่างๆเฮ้ยไหนบอกจะทำงานยังไง
ก็ทำงานอยู่เนี่ยนี่คือการทำงาน
โอ้โหการทำงานคือเล่นเกมนะคะ
ก็
ใช่
มันก็ได้เงินไม่ใช่เหรอแคท
เอ้ยโรงงานของคุณนุ๊กเดี๋ยวส่งมาอีกพันแค่บอกเขาได้ตังค์วันพฤหัสี
ใช่ได้เงิน ด
เจ็บ
เฮ้ย
เอายืนดิ
เออตามบายแป้งเกิดอาการแพ้ท้องค่ะ
พ่อง
ท้องกับมิว
โอ้นะข้างบ้านเขาท้อง อันไหนก็ท้อง
What the fuck เฮ้ยเป็ดเป็ด
ไป
เฮ้ยเพื่อนเอาลง
ทำไม
มันไม่
ยังไง
91% กับเอ้ยเที่ยงคืน
น่าแปลก
พี่เป็ดปะ เป็ด
หมีมั้ง
อ๋อพี่หมีเข้าใจเข้าใจเข้าใจ
เอากล้องลง
โอ๊ย
เล่นต่อไป
เกือบตก
ทำบาย
อุ้ยเดี๋ยวหมาป่ามา
ดูหมาป่าดิดูหมา เอาลง
โอ๊ย
แป้งอย่าเช็คกล้องมาไม่ต้อง
แสบ <laughs> ไม่ต้องแสบใช่ปะ
เฮ้ยเป็นพวกแสบซนอยู่แล้วเฮ้ยตายอยู่ไหนอะ where ตายอยู่นั่น เป็ดเป็ดปิดได้แล้วเป็ดหรือห้องครัวอยู่ ดี กำลังอร่อยอร่อยกับการเคี้ยวขนม
นี่นี่นี่ เดี๋ยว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 
เคี้ยวให้ฟังหน่อยเคี้ยวให้ฟังหน่อย
อร่อยอ่ะ แสบปาก
เห็น
คุณแป้ง
เอออยู่เล่นเถอะไอ้แสบ
โอ๊ย
ให้แป้งถือไหมเฮ้ยหมาป่า
เอาไม้ให้ทั่วถึงด้วยนะ
แมว
เร็ว ไม่ได้ปวดนะเว้ย
ตัวถึงเนี่ย
แป๊บหนึ่งผมแม่ง
โอ้คนที่เงียบแบบว่ามุ่งมั่นตั้งใจเรียน
ก็ไม่ได้ถามครูว่าเอาปากกา
แสบจมูกอ่ะ
แล้วแกกินทำไมอะแป้ง
ก็อยากกินแม่เอาสามมาให้
เฮ้ยทำไมนี้มันลดอะไร
เค็มเรดทำให้คลิปกระ
แย่
ทำให้คลิปกระตัก
ตู
ก็จริงว่าทำให้คลิปกระตัก
อุ้ย
กัด
เอ้า Oh shit what the fuck was that
ทุกคนจ้องในนั้นนะ
เอามาเอามาเอามา
ไม่มันยังไม่มีอะไรเกิดขึ้นตาที่ เวน
กำ
What the fuck What the
ใครพอ
ตาย
ตายไม่น่ากลัวหรอกมั้ง
ลองไหม ลองไหม ไปตายซะ
ไอก็หยิบขนมจากดีแล้วหันมา
ไปตายซะเดี๋ยวเราจะเล่นอีกรอบหนึ่งนะครับ
แถมฟรีแถมฟรีโดนด้าแจกแถม
เอามานี่
เขาเล่นให้เราดูอ่ะ
เฮ้ยมันหมดแล้วนี่หว่า
และรางวัลคือขนม เอาอีกว่า
เอาไปเอามาอีกอัน
เอาอีก
เอารสสาหร่ายหรือรสนี้
เอาไหนก็เอาไปเถอะ
สาหร่าย
เอารสนี้ เอารสนี้
เอาไม่เอารสนั่นเหรอ
เฮ้ยแป้งเล่นดีเขา เขาต้องเจอคนเดียวทำไม
โอ๊ยเจ็บคอ
ไปกิ้ว
แป้งขอบใจ
อ้าว แล้วรถ
แกกินกับนิว
ทำไม เขาต้องโดนคนเดียวทำไมดีไม่เห็นวะ
อะไร
ไม่ดีไม่เห็น
ก็เขาหันหลัง
คนละห่อเลย มากินอวดใหม่กัน
นุ้ยไม่มันมองไม่เห็น
เฮ้ยอัพตอนกลางคืนไง
อืม
ตอนจังหวะที่ประมาณ4 ทุ่มอ่ะคนกำลังหิว
นี่
หิวโหย
มาเคี้ยวให้นี่
แป้งถือดิ
เอ๊ะ
อร่อยกินด้วยกันบ่ เงียบ
เป็ดมา
ลืมดู โอ้ เขาเผ็ด
ดูที่บอกว่ากินอย่างเดียวไม่ได้ดูเลย ยังไม่หา3ตัวนั้นนะ
เอาแล้ว ครบยกเว้นพี่หมี เฮ้ยต้องสังเกตหมีดีๆ หมีตายหมีเบ้าใช่หรือ
น่าจะ
อุ้ย ตายอยู่เนี่ย เป็ดหายแสดงว่าอุ้ย
โอ้ก็อยู่ห้อง
เมื่อกี้หมี
อืม
ชัวร์
ฉันไม่รู้อะไร เสียงเพลงเปลี่ยนอารมณ์ได้เหมือนพี่ออยอะ
ฉันไม่รู้วันพรุ่งนี้น้องดาวจะ
เอาร้านในเฟซอะ
อ๋อ
หายไปไหน
เงียบเลย
ฉันไม่รู้วันพรุ่งนี้น้องดาวจะ
ฮะ
เพลงไงลุงเลิง
เป็นเช่น ไร แต่ฉันก็รู้ใจของฉัน
โอ้ย ไฟแม่งดับ
พี่ตายเอ้ยไม่ใช่พี่ตายพี่
ดูนะแป้งจ้องดิ
ทุกคนจ้องอยู่ในนั้น
ไม่มีอะไรเอ้ยใช้ได้แล้ว ดีดูดิดี ดีดูดิ
วิ่งหล่นขนมหล่น
ปล่อยให้เวลามันผ่านพ้นไป แม่ง
ไม่ต้องเปิดกล้องหรอก
ทำจริงๆใช่ไหมเธอ โอ้
เปิดกล้องเลย
งา
คิดว่ามันจะผ่านพ้นไปได้จริง
แต่เป็ดมาจริงๆนะไม่ค่อยน่ากลัวนะ แต่เวลาเล่น
ใจร้าย
เขาว่าหมาป่าน่ากลัวสุดเพราะ มันเป็นเสียงกรี๊ด พอดีเลยอ่ะ
ไอ้
หมาป่า
อืม
เอ้ยสองแล้วปล่อยให้เวลามันผ่านพ้นไปโดยไม่ได้ดูกล้อง
แล้วถ้ามันแห่อย่างนี้มันจะแห่ได้ปะ
ไม่ได้มั้ง กลับแต่ที่ยังไม่เปิดกล้อง
แล้วก็คอยฟังเสียงฝีเท้าให้ดี มันไม่ อร่อยเนาะ
อันนี้เรากินเลยรส หมึกย่าง อะไรวะ
ฮอตชิลลี่
ฮอตชิลลี่
เขาอยากกินสเต็กอ่ะ เอาละ เอาละ
What the fuck?
ไม่เอาละไม่เอา
เปิดอีกแล้ว
ใจมากเลยอ่ะ
ไออ้อมันไม่ตกใจเสียงคาเราตกใจเสียงแกน่ะ โอ้แกชอบเผลออะนิว
ไปโดนนะดิ
เฮ้ยดูหนังดูหนังดูหนัง
ฟัก
อุ้ยพบรักก็น่ากลัว
ฮะ
น่ะอุ้ยผี
ดีทำหน้า
ฮะอะไร
พอแค่นี้เนาะหรือว่าจะเอาอีกรอบหนึ่ง
ไม่ได้ฟัง มีมีมี
แล้วก็
แป้งเล่นเขาจะกินเขาจะกิน
ไม่เล่นเขากินเขาก็จะกิน
อร่อยนะ
อ๋อมันมีเขียนไหมทำหัวตัวเอง
รสชาติเป็นยังไงครับ
อีกใบนึงเขาอยาก
รสชาติแบบเนี้ย
ทำอะไรลงไป
จะปรับให้เป็นคลิป18บวกดีไหมเนี่ย
หนัก ฮะ
เฮ้ย
ความเสีย
ดังแอะ
ถ้าเสียงเป็ด เขาปวดฉี่เหรอ
ไม่
ปวดตั้งแต่เราทำเองอะ
ทำไมไม่ไปเข้าอ่ะ
อยากกินอีกอัน
ดีเล่นดิ
มากาดเดี๋ยวมาตาแอะ
ไม่มา ได้ยินเสียงอะไรปะ
มันแห่ หนูเปิดไม่เปิด
อุ้ยพอดี
ไปไหน
แป๊บนึง เออ ดึงอย่ากิน ไม่ เออได้ โหยนั่นมันรสโปรดเขานะ
อ้าวนะคะรสสาหร่าย
เออ ดีบอกเซ็งเป็ดว่ะ เฮ้ยเป็ดมาฮาเลมเชคอยู่ห้องข้างๆแล้ว ใช่ เฮ้ยดีเขาว่าคลิปมันยาวไปแล้วนะ เขาได้ยินว่ะ แม่ง แม่ง แม่ง
ไม่เกิด
แม่ง แม่ง โอ๊ย
ไอ้หมาป่า
ตกใจเสียงเขาใช่ไหม
พอ
ขนม
เฮ้ยพอพอพอ